ให้ทุกท่านได้เล่นกันนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ เอ่อสุโขทัยครับ มาดู งานแข่ง แข่งบินนกครับ
ได้ครับ ในถ่ายรูปกับเขาบ้างเนี่ย แล้วไงซันแล้วไง ได้ได้มันไม่มันไม่มันไม่ไม่ไม่กัดครับไม่กัดถ้าอย่าเอามือไปจับมันพอแค่นั้นเอง ตัวเล็กดีกว่า ถ่ายถ่ายรูปอยู่ห่างอยู่ใกล้ได้หมดเลย มันไม่กัดแต่ถ้าอยากอย่าเอามือไปแตะมันแค่นั้นพอแค่นั้น จริงๆก็อีกก็ได้นะมันไม่มันไม่ไม่เกิดอะไรกันนะ
เอาละฮะคุณสุโขทัยครับแจกสติ๊กเกอร์ฮะ ใครอยากได้สติ๊กเกอร์มาเอาได้เลยครับ เอามาเลยมาเลยลูกมา
งานใหญ่มากครับ
น่าจะสุดสายมาแล้วฮะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรดวงเล็กดวงใหญ่
ไป
โอ้โห เอฟ ซี เพียบเลย เอฟ ซี เพียบเลย โอ้โห อย่าอย่าแยกนะครับ
พี่หนุ่มมีไหมฮะสติ๊กเกอร์หมดแล้วฮะ หมดแล้วลูกโอ้โห
ได้เอาไปแปะที่รถเอาไปแปะหน้าห้องน้ำก็ยังดีครับผม
แฟนคลับสุโขทัยเยอะจริง โอ้โหแปะหน้าห้องน้ำเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ได้ห้องห้องหน่อยใช่ไหม
ใช่ อ่ะมาปล่อยบินเลยนะมามาใครที่เอานกมามารวมปล่อยบินกันครับมา
โห ลมดีนะฮะวันนี้ลมดี
อ่าท่านใด อ่าครับตอนนี้ครับขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับนำนกมายืนที่ลานเลยได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะปล่อยบินกันนะครับอ่า
โอ้
วันนี้ถือว่า
โอ้โหดีเลยฝนฟ้าไม่มีเป็นใจครับผม
มา สองแถวได้ไหมตรงนู้น
โอ้โห
สองแถวก็ได้ตรงนี้แถวนึงเนี่ย
อ่าได้ครับสองแถว
ตรงนี้ อ่าตรงนี้นะ
อะไรผมยังไม่เคยได้เลยอะ อ่ะ
อ่าสองแถวครับ
เอ้ยอันนี้ได้แล้วอ่ะให้เด็กๆอ่ะเด็กเอาไป
สองแถวสองแถว ไปไปไป เออห่างนิดนึง
อ่า
ห่างนิดนึง เออพื้นที่เราเยอะ สำหรับสำหรับ ผู้ชมนะที่อยากจะ ดูนกบินก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะฮะ ถ้าอยากจะถ่ายคู่กับนกเนี่ย ตัวไหนก็ขออนุญาตก่อนนะครับต้องขออนุญาตก่อนเพราะว่านกบางนกบางตัวเนี่ยเขาห่วงนะ
ต้อง มีมีมีไหม
ไป
ฮะเขาอาจจะกัดเราได้นะครับแล้วก็ระวังเครื่องประดับด้วยนะครับ
ตามพี่เจตไป ตามพี่เจตไปเลย
ต่างหูหรือพวกสร้อยนะครับต้องต้องระวังนิดนึงนะฮะ
เต็มคอน คอนนี้หลักแสนหรือวะ
เอาละเดี๋ยวสักครู่เราจะปล่อยให้บินให้ดูนะ
ไปไปอยู่กับพี่เจตเนี่ยมันเป็น
อะไรนะฮะ ตามด้วยไหมมีทีมงานไหมฮะ
นี่ไปตามนี่ อยู่กับพี่เจตนี่
เดี๋ยวต้องก่อนจะปล่อยบินต้องมั่นใจนกตัวเองก่อนนะฮะ
นี่อยู่กับพี่เจตนี่
ต้องมั่นใจก่อนนะฮะ
เดินเดินดูได้หมดเลยแค่ไม่อย่าอย่าเอามือไปจิ้มมันแค่นั้นเอง
อ่า <laughs>
เอาละครับ ก็ เรียนสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่วยกันดูด้วยนะครับ ประมาณเอ่อ
ไป
ว่านกตัวเองได้ไหมกับ
ใช่ครับ
ไปดูสิ
ตอนบินไม่เยอะอย่างเงี้ยไหวไหม
ไปสิ
ครับผม
นะครับต้องลองดูนิดนึง
ไปถ่ายรูปไหมแม่ถ่ายให้ปะ
เอาละ
แม่ถ่ายรูปให้นี่ไป
เดี๋ยวเราจะปล่อยบินนะครับ
นกแก้วใหญ่เยอะแยะ
ใช่ใช่
ไปเลย
เมื่อกี้เขาซ้อมบินไปแล้วรอบนึง <laughs> บินไปนู่นแล้ว
หนูเห็นตัวหนึ่งหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหมแล้วอีกตัวหันหน้าไปทาง
เอาละสำหรับรอบนี้นะครับถ้าใครมั่นใจนะ ถ้าใครมั่นใจผมต้องบอก
แล้วอีกตัวหันหลังไปทางเนี้ยเหมือนนก
แม่จะไปถ่ายรูปอ่ะ
ถ้าไม่มั่นใจก็ต้องปล่อยนะฮะ
เดี๋ยวประกาศว่าเดี๋ยวคอนพี่อัดอ่ะตะเกียบห้าตัวสวยมากปล่อยหมดเลยปล่อยแต่ไม่
ต้องต้องมั่นใจนะฮะที่จะปล่อยรวม
ไป ถ่ายรูปก่อน
พร้อมนะฮะ ลพบุรีบอกไม่หวั่นอยู่แล้วพร้อมโอ้โหลพบุรีแล้วจาก เอ ที เอ็ม ครับไม่เคยหวั่นครับ
โอ้โห
ไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบนะเดี๋ยวอีกรอบนะ
ไปนู่นแล้ว
เราก็ยังไม่ทันนับเลยนะ
เออ
ไปกันแล้วโอ้โห
ถามว่าพร้อมแล้วก็ไปเลย
โอ้โหพร้อมแล้วก็ไปเลย
อ่าเดี๋ยว
อยากไปมาก
อพยพ
หมายถึง จี พี เอส อันไหนก็เป็นแสนเหรอ
แม่ จะบินตามไหม
เกินสองก็มี นกมันเรียกมากลับอยู่แล้วแต่บางทีแบบมันไปหลังเขามันเห็นเสียงเราจริงๆมันมันไม่กลับไม่ได้แล้วอะไรประมาณ แต่ถ้าปกติมันเรียกกลับ ส่วนที่เป็น จี พี เอส คือ ไปประมาณสองสามโลอะไรเงี้ยไกลเจ้าของจะรู้อ่าเขาจะเห็น ใช่ โอ้ครับมันมันจับจังหวะมันจำเสียงจำ ได้
<laughs> ไปลงบนรถแล้ว
มันไม่ลงมาแล้ว
ลงเดี๋ยวเขาก็ลง
เอาเป็นอึ้งไปเลยตัว
เดี๋ยวเขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาก็ลง
ฝากแม่ไว้ไหมไม่มีกระเป๋า
ลงกันไหมอ่ะ แนะนำ พ่อทำไมนกพี่เจนไม่บินอ่ะ
เขาไม่ได้ปล่อยหรอก
ปล่อยยังไม่ได้นกพิเจตยังเล็กอยู่
ถ้าปล่อยมันจะหนีเหรอ
ไม่หนีหรอก
มันจะอะไร
เขาบินได้ไม่นานหรอกนกเล็ก นี่ตรงน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะตรงลานจอดรถ
อุ้ยนี่ไง ลอยเออจริงหนึ่งร้อยเลย ไอพินมานู่น มีบางตัวอยู่บน นู่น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  เฮ้ยตัวนู้นไปแล้วเออตัวนู้นตัวนู้นเป็นใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนู้นนู่นเป็นใครกันเลยอ่ะกัดกัดกัด
สนุกไหม
ไม่มีตัวเป็นตัว
กินน้ำไหม น้ำไหม
ดิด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 มามาดิดเต้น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  เฮ้ยมันตัวนี้สู้กัน
น่ะเห็นไหมเขาลงมาเองแล้ว
เขาเหนื่อยแล้วเขาก็ลงมาต่อ
ใช่ใช่
ตัวนั้นตัวนั้นเหนื่อย
อ่าคุณอาครับนกคุณไปไหนฮะ ไหนฮะฝูงไหนของคุณฮะเนี่ย นี่นะอยู่บนหัวนี่ฮะโอ้โห
นี่ข้างบนนี่ดูข้างบนนี่
หางกุดอะหางกุดอะ <laughs> ตัวหางกุดกุดอะ
ดูมีเหมือนกันเฮ้ยตัวนี้ลูกกันขาย
พี่โอนกพี่อยู่ไหนอะ
โอ้โห ขึ้นไปสูงมากเลยดูนู่น
เอาแล้วตอนนี้ข้ามเขาไปสี่ตัวแล้วฮะโอ้โห
ขึ้นไปสูงมาก จะลงมาได้ไหมเนี่ย
โอ้ตอนนี้สองตัวนกก็อยู่สูงมากเลยนะฮะ ไอ้นุพลผมไปไหนเนี่ย อ่ามามามา
ไปหน้าลงไปเลย ไอ้เบียร์ลูกบินไปเกาะบนสูงมาก ก็ดูไปรู้เลย
ใช่
มาดูข้างบนเร็ว
โยนเลยฮะโยนเลยฮะโยนเลยฮะโยนโยนไปได้เลยฮะ
เริ่มลงแล้ว <laughs> มาดูนึงนี้ไหม
เอาเอาเรียกให้ดีนะ
มายืนตรงข้างๆมายืนข้างนี้เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้
เดี๋ยวเรียกตั้งนานทำไมไม่ลง ไม่ไม่ใช่นกตัวเองวะ ใช่เปล่าเออใช่ใช่ใช่แหม่
อยู่ตรงนี้
แล้วแม่อะ
แม่ไปเข้าห้องน้ำ เอาหันมาสิ มันย้อนแสงฝั่งนี้ <coughs> บินจนหอบเลยดู
วางบังวาง
<laughs> หอบแล้ว
บัง บังบังอยู่นี่อยู่นี่ไม่ปล่อยนกเหรอ เอาไปแล้วเหรอ <laughs> ไปแล้วยังไม่มาด้วย
<laughs> บินจนหอบแล้ว
อ่ะคุณนุพงศ์อยู่ไหนฮะ อ๋อ